การคิดดอกเบี้ยเงินกู้นะคะ มีอยู่2แบบก็คือการคิดแบบเงินต้นคงที่นะคะ เงินต้นคงที่เราเคยคิดไปแล้วใน พื้นฐานนะคะ เรื่องของร้อยละ ที่เรื่องของมอเตอร์ไซค์นะคะ ถ้าใครจำได้เนาะเรื่องของมอเตอร์ไซค์ที่บอกว่าถ้าซื้อมอเตอร์ไซค์ 45,000 บาทเนี่ยแล้ววางเงินดาวน์ 4% แล้วอันนู้นอันนี้นะคะ แบบนั้นเรียกว่าเงินต้นคงที่ หมายความว่า ต่อให้เราจะเอาเงินเราเนี่ยนะคะ ไปโปะ ให้มันหมดก่อนสัญญาก็ตาม แต่จำนวนเงินนะคะ ก็ไม่ได้ลดลง นะคะเขาคิดเต็มเลยนะคะเขาคิดเต็มอัตรานะคะ ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ตั้งแต่แรกเริ่มนะคะเขาจะใช้สำหรับพวกที่ ผ่อนอะไรอะผ่อนรถยนต์จักรยานยนต์อะไรพวกนี้นะคะ ก็คือคิดตั้งแต่เริ่มต้น โดยที่ ไม่ เขาเรียกว่าอะไรไม่ลดต้นไม่ลดดอกให้เราเลยคิดตั้งแต่แรกเลยว่าเราต้องเสียเท่าไหร่แล้วเราก็ต้องหา งวดมาต่อให้เราเอาเงินไปโปะนั่นแหละอย่างที่ครูบอกก็คือเขาก็ไม่ได้ลด ดอกเบี้ยลดอะไรให้เรานะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือแบบแรก นะคะ เราเรียนไปแล้วเราเรียนไปข้อหนึ่งข้อนั้นนะคะ ข้อรถจักรยานยนต์ แต่แบบที่เราจะเรียนนะคะ ในครั้งนี้จะเป็นแบบที่สองนะคะ ก็คือแบบที่ ลดต้นลดดอกด้วยนะคะ ลดต้นลดดอก อันนี้ก็จะคิดยากขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะว่ามันต้องคิดเป็นขั้นเป็นงวดของมันเลยนะคะ ว่าเอ๊ะงวดที่หนึ่งเราจ่ายไปแล้วเท่านี้ ถ้าเราจ่ายไปแล้วเท่านี้นะคะ หมายความว่า ต้นเราก็จะลดลง เพราะฉะนั้นดอกก็จะลดลงตามต้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้จะคิดยากกว่าข้อที่หนึ่งหน่อย นะคะ คิดยากกว่าหน่อยนะ แต่ก็ไม่ยากนะคะ อันนี้ ก็เหมาะสำหรับพวกที่เป็นแบบว่าสินเชื่อที่อยู่อาศัยอะไรพวกนี้นะคะ หรือการที่เราไปกู้เงินใครอ่ะนะคะ หรือไปกู้เงินธนาคารแล้วขอแบ่งจ่ายหรือว่าไปกู้เงินเพื่อนนะคะ แล้วบอกว่าเธอเราขอผ่อน เดือนนี้เท่านี้นะอะไรเงี้ยนะคะ เดือนละ 10,000 นะ แล้วก็เงินต้นแต่ละเดือนเงินดอกแต่ละเดือนก็คิดตามเงินต้นที่เหลืออยู่นะคะ ประมาณนี้แหละนะ แล้วก็ตกลงกันนะคะ มาดูตัวอย่าง บอกว่าแอนเนี่ยนะคะ กู้เงิน จากธนาคาร 80,000 บาท เพื่อนำไปเปิดร้านขายกาแฟสด ธนาคารคิดดอกเบี้ยเงินกู้อยู่ที่ 6% ต่อปีนะคะคำว่าต่อปีตรงนี้นะคะ ระวังดีๆด้วยบางทีต่อปีบางทีต่อเดือนนะคะ ก็ดูด้วยนะ ต้องจ่ายเงินต้นคืนงวดละ 8,000 บาทคำว่างวดละนักเรียนคำว่างวดละคือเดือนละ นะคะคำว่างวดคือเดือนนะคะงวดละ 8,000 บาทนะคะ พร้อมดอกเบี้ยทุกเดือนเห็นไหมคะเนี่ยพอมีคำว่าทุกเดือนหมายความว่าไอ้งวดเนี้ยนะคะ ก็คือ1เดือน1งวดก็คือ1เดือน ทีนี้ต้องตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยดูซิว่าเขาทำอะไร เขาหาก่อนเลยว่า แอนไปกู้เงินมา 80,000 นะคะแล้วก็ขอใช้ นะคะขอใช้คืนงวดละ 8,000 เขาหาก่อนเลยว่าแอนจะต้องใช้กี่งวด นะคะ ใช้งวดละ 8,000 ยืมมา 80,000 นะคะอยากรู้ว่าใช้กี่งวดก็เอา 80,000 ตั้งหารด้วย 8,000 ดูซิว่าเขาใช้กี่งวดนะคะหารเสร็จแล้วสรุปว่า แอนนะคะต้องใช้เงินกู้ทั้งหมดเนี่ยนะคะต้องชำระเงินกู้ทั้งหมดจำนวน10งวดด้วยกัน นะคะ10งวดด้วยกันงวดละ 8,000 เนาะอันนี้คือเงินต้นอย่างเดียวนะยังไม่ได้พูดถึงดอกเบี้ยนะคะเงินต้นเนี่ยแอนต้องชำระทั้งหมด10งวดก็คือ10เดือนนั่นแหละนะคะ ทีนี้ยังไงต่อ เขาบอกว่าแอนต้องจ่ายเงินให้ธนาคารแต่ละงวดเป็นเงินเท่าใด นะคะอันนี้คือสูตรเลยนะ แต่ละงวดที่แอนต้องจ่ายนะคะสูตรก็คือเอาเงินต้นค่ะ 8,000 นี่คือเงินต้นนะคะ 8,000 คือเงินต้นนะแต่ว่าแต่ละข้อเนี่ยมันอาจจะคืนเงินต้นไม่เหมือนกันบางข้อ 5,000 บางข้อ 10,000 แล้วแต่เขานะนักเรียนก็ต้องดูโจทย์ด้วยนะคะ เงินต้นบวกดอกเบี้ยนะคะง่ายๆสูตรก็คือเงินต้น ของแต่ละงวดอะเนาะบวกด้วยดอกเบี้ยนะคะบวกด้วยดอกเบี้ย แต่ข้อนี้เงินต้นที่เขาคืนเขาขอคืนเดือนละ 8,000 เพราะฉะนั้นมันก็เลย เนี่ยนะคะเป็น 8,000 ตรงนี้นะคะแล้วก็บวกด้วยดอกเบี้ยแล้วดอกเบี้ยหายังไงนะคะ จำได้ไหมว่าดอกเบี้ยหาอย่างไร ดอกเบี้ยนะคะก็ต้องเอามาคูณเงินต้นค่ะ ดอกเบี้ยในข้อนี้เขาคิดอัตราเท่าไหร่คะดอกเบี้ยในข้อนี้เขาคิดอัตราเท่าไหร่
6% ต่อปีครับ
6% ต่อปี
6%
นะคะแต่เวลาเขาคืนเป็นปีไหมลูก
ไม่ครับ
ไม่
ไม่ค่ะเขาคืนเป็นอะไรคะ
คืนเป็นงวดครับ
เป็นเดือน
คืนเป็นงวดถูกไหมคะพอคืนเป็นงวดเนี่ยนะคะเราจะคิด แค่ 6% ไม่ได้นะคะแค่ 6% ไม่ได้เราต้องมีอีกอันนึงมานะคะนี่ ดูงวดที่1เลยนะคะถ้าดูงวดที่1เป็นงวดต่อไปก็ได้แล้วล่ะ งวดที่1นะคะ จ่ายเงินต้นก่อนเลย 8,000 นี่ต้องจ่ายแน่ๆ 8,000 เพราะเราสัญญากับธนาคารไว้แล้วว่าอ๋อฉันจะคืนเงินต้นนะทุกๆเดือนเดือนละ 8,000 นะคะเงินต้นเนี่ยคืนอยู่แล้วแล้วก็พร้อมดอกเบี้ยด้วย แต่ดอกเบี้ยเนี่ยคิดจากเงินต้นทั้งหมดที่เหลือ เงินต้นในเดือนแรกเรายังไม่จ่ายถูกไหม เงินต้นในเดือนแรกในงวดแรกเรายังไม่จ่ายเลยแต่ว่าเงินที่เรายืมมาคือ 80,000 บาทยังไม่มีการชำระใดๆทั้งสิ้นนะคะในงวดที่1มันก็ต้องคิดดอกเบี้ยจาก 80,000 ค่ะเริ่มต้นที่ 80,000 ค่ะเพราะเรายังไม่ได้ใช้อะไรเลยในเดือนที่1นะคะยังไม่ได้ใช้เลยแต่เรากำลังจะไปใช้เขานะคะเรากำลังจะไปใช้เขาเพราะฉะนั้นเงินต้นยัง 80,000 เท่าเดิมอยู่นะ คะทีนี้ อยากรู้ว่าดอกเบี้ยเท่าไหร่ก็คูณเปอร์เซ็นต์เข้าไปนะคะเปอร์เซ็นต์ เขาคิด 6% นะคะเขาคิด 6% คำว่า 6% ก็คือ6ส่วนร้อย นะคะอันนี้เหมือนกับ อันที่แล้วนะคะเหมือนกับอันที่แล้วตรงไหนครูนะคะ การคิดอัตราดอกเบี้ยการคิดอัตราภาษีนะคะถ้ามีคำว่าเปอร์เซ็นต์เนาะหนูก็คูณไปเลยนะคะ 6% ก็คูณ 6% ไปเลยนะคะก็คือคูณ6ส่วนร้อยนั่นแหละ แล้วทำไมต้องมีคูณ1ส่วน12งงไหมว่าทำไม1ส่วน12มาจากไหน
แต่ละเดือนครับ
แต่ละเดือนถูกต้องค่ะเราไม่ได้จ่ายเป็นปี เพราะฉะนั้นหนูจะต้องหาร12เข้าไปนะคะหาร12ทำไมหาร12ก็คืออย่างนี้ค่ะ80,000นะคะดอกเบี้ย 6% นะคะก็คือ6ส่วนร้อยนะคะอันนี้คือ1ปี 6% นี่คือ1ปีแต่เราไม่ได้จ่าย1ปีเราไปจ่ายเป็นเดือน เราก็เลยจะต้องหาร12ค่ะเพราะว่า1ปีมี12เดือน นะคะแต่เขาเปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะกลับเศษเป็นส่วนเนาะเขาเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนค่ะ ก็เลยได้ ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้นักเรียนก็ ต้องปรับประยุกต์ได้นะคะบางอันบางข้อเขาก็จ่ายเป็นปี ถ้าจ่ายเป็นปีนักเรียนไม่ต้องคูณ1ส่วน12นะคะเพราะจ่ายเป็นปีมันก็ต่อปีอยู่แล้วนะคะก็ตามนั้นนะคะต้องดูด้วยคำว่า 6% เนี่ยต่ออะไรคำว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยต่ออะไรบางทีมันต่อเดือนต่อปีนะคะก็ต้องดูด้วยนะ มา ดูต่อนะคะพอคูณเสร็จปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะคะ ในวงเล็บเนี่ยนะคะตัดศูนย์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 นะคะอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ออกมาเป็น400ในวงเล็บนะ400นี่แหละคือดอกเบี้ยในเดือนที่1นักเรียนคือดอกเบี้ยในเดือนที่1เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนจะไปจ่ายเขาในเดือนที่1นักเรียนก็เอาไปรวมกับเงินต้นที่สัญญาไว้ว่าผมจะจ่ายเงินต้นทุกๆเดือนเดือนละ 8,000 นะเงินต้น 8,000 บวกกับดอกเบี้ยที่เราคำนวณได้อีก400ก็เลยต้องจ่ายในเดือนแรกคือ 8,400 จ่ายแล้วนะอันนี้คือจ่ายแล้วนะ จ่ายแล้ว ทีนี้พอเราจ่ายเงินต้นไปแล้วในงวดต่อไปค่ะมาดูงวดต่อไป งวดต่อไปเงินต้นหนูก็ยังต้องจ่าย 8,000 อยู่นะเพราะเงินต้นหนูยังไม่หมดเห็นไหม แต่ การคิดดอกเบี้ยเห็นไหมคะอะไรที่แตกต่างไปจากเดิมนักเรียน อะไรที่แตกต่างไปจากเดิม
เงินต้นน้อยลง
เงินต้นครับ
เงินต้นค่ะแตกต่างไปจากเดิมเพราะอะไรทำไมอยู่ดี 80,000 เหลือ 72,000
เพราะว่าจ่ายคืนไปแล้ว8,000
เพราะว่าจ่ายไปแล้วแต่
ใช่ค่ะเพราะงวดแรกจ่ายไปแล้ว
คิดดอกเบี้ย
8,000 นี่แหละคือลักษณะการคิด ดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกนักเรียนเนี่ยนะคะนี่คือการคิดแบบลดต้นลดดอกคือเราต้องมาคิดทีละงวดทีละงวดทีละงวด นะคะมันยากแต่ในความเป็นจริงแล้ว เราจะไม่เสียเปรียบเขานะคะถ้าเขาคิดลดต้นลดดอกแบบนี้เราจะเสียดอกเบี้ยน้อยลงกว่าเดิมทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนนะคะเป็นผลดีกับเรานะคะแต่ในทางการคิดคณิตศาสตร์แบบนี้มันก็ยากนะเพราะว่ามันต้องมานั่งคิดแต่ละเดือนแต่ละเดือน แต่ว่า จริงๆแล้วถ้าเราจับความสัมพันธ์ได้นะคะเราหาแค่งวดที่1กับงวดที่2นะคะรวมกันดูซิเอางวดที่2ตัด0โชโชเชเชอะไรเรียบร้อยนะคะจะได้ดอกเบี้ยคือ360 บาทก็ไปรวมกับเงินต้น 8,000 เนาะแปลว่างวดที่2นะคะแอนต้องจ่ายธนาคาร 8,360 บาทไหมคะเงินต้นมันลดลงดอกเบี้ยมันก็เลยลดลงทีนี้หนูเห็นแล้วว่ามันลดลงกี่บาทลูก ดอกเบี้ยลดลงกี่บาท
40
40 บาทถูกไหม งวด1จ่าย400งวด2จ่ายไป360นะดอกเบี้ยมันลดลง40 บาทนะคะจริงๆแล้วถ้านักเรียนไปทำข้อสอบ นักเรียนไม่ต้องคำนวณทั้งหมดก็ได้นะคะนักเรียนเห็นความสัมพันธ์ตั้งแต่แรกว่ามันลดลง40 บาท นะคะอันต่อไปก็จะลดลง40 บาทเหมือนกันเพราะอัตราดอกเบี้ยอะไรเหมือนเดิมค่ะเห็นไหม มันจะลบทีละ40 40 40นะคะ โดยใช้ขั้นตอนเดียวกันแหละนะคะแต่ว่าไอ้ที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือเงินต้นค่ะมันลดลงทีละ 8,000 นะคะเงินต้นมันลดลงทีละ 8,000 นะคะอันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะจึ๊บจึ๊บนะคะสุดท้ายแล้วถามว่าเมื่อแอนจ่าย ชำระ เงินกู้ครบแล้วเนี่ยนะคะ แอนนะคะจะต้องจ่ายให้ธนาคารเป็นเงินทั้งหมดเท่าไหร่คำว่าเป็นเงินทั้งหมดเท่าไหร่ก็คือเอาแต่ละงวดมารวมกัน นะคะนักเรียนก็เครื่องคิดเลขเลยบวกบวกบวกนะคะ อันนี้คือ10งวดเห็นไหมคะ10งวด10งวดนี่คือเงินต้นหมดแล้วนะงวดสุดท้ายเหลือ 8,000 เห็นไหมคะก็จ่ายไปงวดสุดท้าย 8,000 ก็หมดแล้วนะคะไม่มีเงินต้นไม่มีอะไรเหลือแล้วนะคะ เสร็จแล้วทีนี้เขาก็ถามนะคะอีกข้อหนึ่งว่าเมื่อจ่ายครบทุกงวดแล้วรวมเป็นเงินกี่บาทก็เอามารวมกันค่ะอันแรก 8,400 8,360 8,320 ก็บวกกันให้ครบ10งวด นะคะบวก10งวดแล้วเครื่องคิดเลขคิดติ๊กๆนะคะได้ 82,220 บาทนะคะเพราะฉะนั้นมันก็คิดเป็นเงินต้น 80,000 เนาะเงินต้นของเราที่ยืมธนาคารมา คือ 80,000 ค่ะแล้วก็ดอกเบี้ยนะคะคือ 2,220 บาทนะคะนี่นะ แยกได้นะคะถ้าเขาถามว่ารวมแล้ว10งวดเนี่ยเสียดอกเบี้ยเท่าไหร่เราก็ตอบแค่ 2,220 นะคะการถามมันถามประยุกต์ได้หลายแบบเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องดูคำถามด้วยนะคะ แล้วคุณครูที่เขาทำ